ในหลวงของเราครับรัชกาลที่เก้าครับ ท่าน สร้างแรงบันดาลใจผมเรื่องของ เศรษฐกิจพอเพียง เพราะว่าตอนนั้นผมเป็นผู้บริหาร ของบริษัท เอกชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริษัททัวร์แล้วก็เป็นกรรมการบริหารสหภาพแรงงานฮอนด้าด้วย ก็มีโอกาส ได้ดูสารคดี นะครับหลายๆอย่างของ ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรา เอามาปรับทำนะครับ ปรับทำจนกระทั่งวันนี้นะครับ ผมทำมาปีนี้ปีที่ สี่ เข้าปีที่สี่ สำเร็จจนกระทั่งประเทศญี่ปุ่นต้องมาขอดูงาน นะครับ เป็นตัวแทนของจังหวัดนครพนมในการ present ให้กับ ชาวต่างชาติได้ดู แล้วก็เป็นคนบรรยายให้กับพี่น้องประชาชนชาวนครพนมหลายๆองค์กรหลายๆหน่วยงานนะครับ เข้ามาดูงานของเรารู้สึกว่าจะ เยอะมากนะครับ สวัสดีครับ ผมชัยรัตน์ พลภักดีเจ้าของสวนสชัยรัตน์ฟาร์มนะครับ อำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมนะครับ ผมจะแนะนำการสูบน้ำให้กับประชาชนชาวบ้านที่สนใจ ระบบใหม่ครับคือระบบการสูบน้ำด้วยโซลาร์เซลล์ และก็ระบบ แอล พี จี นะครับ โดยการสูบจากแม่น้ำนี่คือแม่น้ำอูน นะครับ แม่น้ำอูนนี่ก็เป็นลูกของแม่น้ำโขงอีกทีหนึ่งอีกนะครับ ดูขึ้นมาด้วยท่อสี่นิ้ว นะครับ ขยายไปเป็นหกนิ้ว ขยายไปเป็นแปดนิ้ว และไปออกเป็นแปดนิ้ว เป็นหกนิ้วส่งไกลนะครับสองร้อยเมตรสามร้อยเมตรถึงหนึ่งกิโลแล้วแต่ใครจะสามารถ ใส่ท่อไปได้นะครับ เดี๋ยวจะพาดูนะครับผมครับเชิญครับก่อนหน้านี้นะครับผมใช้เรื่องของเครื่องสูบน้ำ คูโบต้ายันมา นะครับปัญหาคือหนึ่งน้ำมัน นะครับวันหนึ่งใช้น้ำมันประมาณยี่สิบลิตร ต่อมาน้ำมันยังแพงอยู่นะเปลี่ยนน้ำมันมาเป็นแก๊ส แอล พี จี แก๊ส แอล พี จี ก็อยู่ประมาณถังละสี่ร้อย สี่ร้อยกว่าบาทสามร้อยแปดสิบบ้างแล้วแต่นะครับ ก็ยังเปลืองอยู่ นะครับต่อมาก็เลยพัฒนามาเป็นระบบโซลาร์เซลล์ นะครับโซลาร์เซลล์อาจจะซื้อแพงหน่อย นะครับ แต่ว่า เสียเงินครั้งเดียวหลังจากนั้นเป็นต้นมาตอนนี้ปีที่สี่แล้วผมไม่เคยเสียเงินค่าเชื้อเพลิงแม้แต่บาทเดียวนะครับ อันนี้คือตามกำลังของแต่ละท่านถ้าใครมีกำลังน้อยก็ซื้อหลักพันหลักหมื่นก็ได้แต่ใครที่พอมีกำลังสูงก็เล่นระบบใหญ่นะครับหลัก เจ็ดแปดหมื่นแสนถึงสองแสนแล้วแต่กำลังของแต่ละคนครับผมนี่คือ แอร์แวร์ เก้าสิบ องศานะครับ แอร์แวร์ เก้าสิบ องศาตัวนี้สังเกตว่าท่อที่เดินมานะครับจาก แหล่งน้ำของเราก็คือท่อสี่นิ้ว มาถึงตรงนี้ปุ๊บผมใส่สามทาง แล้วก็ใส่ท่อขนาดแปดนิ้วหนึ่งท่อน ท่อรถแปดนิ้วรถสี่นิ้วหนึ่งตัว ฝาครอบท่อแปดนิ้วหนึ่งตัวสูงประมาณหนึ่งเมตร เพื่อให้น้ำวิ่งไปด้านล่าง แล้วอากาศวิ่งสู่ด้านบน เมื่ออากาศวิ่งสู่ด้านบนวิ่งมากๆมากๆเข้ามันไม่มีที่ออก มันจะตีกลับลงมานะครับ แล้วดันให้น้ำไปตรงโน้นครับ ขึ้นมาหกนิ้วนะครับ แล้วก็ลงที่แปดนิ้ว เขาเรียกว่าการชะลอน้ำนะครับ อันนี้มอเตอร์จะไม่ได้ทำงานจากนี่แล้ว จากนี่เป็นต้นไปจะเป็นหน้าที่ของลมกับกระบอกสูบทำงาน ลมข้างบนจะตีลงมาเหมือนเราสูบรถจักรยาน ปึ๊บวับปึ๊บวับปึ๊บวับนะครับ ทีนี้ปุ๊บเราต้องการส่งไปไหน ไหลไปเรื่อยๆ ทีนี้ถ้าหากว่ามันมันไกลนะครับ แล้วแต่บางพื้นที่มันสูงบางพื้นที่มันต่ำเราค่อยมาคำนวณเอาว่าจะใส่ทุกๆกี่เมตรเช่นสองร้อยเมตรก็ดีร้อยเมตรก็ดีแล้วแต่นะครับแปดเมตรไปเรื่อยๆ จากตรงนั้นนะครับที่เราสูบขึ้นมาจากแม่น้ำอูนสูบลึก สูบสูงแล้วก็ส่งไกล เราจะเอามาสต็อกไว้ที่สระของเรานะครับ เราตรงนี้บังเอิญว่ามีสองเครื่องนะครับ ตัวซ้ายมือจะเป็นเครื่องที่สูบที่สี่นิ้วออกแปดนิ้ว ตัวขวามือนี้สูบสี่นิ้วออกหกนิ้ว แต่วันนี้มันสี่โมงครึ่งแล้วครับ มันเลยไม่แรงนะครับ ถ้าอยากจะเห็นแรงๆต้องมาตอนสิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสามนะครับ คือเราจะสต็อกน้ำไว้ตรงนี้ก่อน ถึงจะกระจายไปกับแปลงนาลำดับต่อไปครับ หลังจากเราเอาน้ำมาสต็อกที่สระแล้วนะครับ ในสระเราก็จะมีมอเตอร์อีกหนึ่งตัว เป็นตัวที่ทำหน้าที่กระจายน้ำเพื่อลงไปแปลงนาและรดต้นไม้ทั่วทั้งสวนทั้งแปลงครับ โดยสังเกตที่หนึ่งตัวแรกจะเป็นบอลวาล์วสำหรับเปิดสปริงเกอร์รดต้นไม้ทั้งสวน ตัวที่สองจะเป็นบอลวาล์วสำหรับเอาน้ำลงแปลงนานะครับ สังเกตว่าเวลาเอาน้ำลงแปลงนานี่ก็ดูดสี่นิ้วนะครับ ออกแปดนิ้วเหมือนกันนะครับ ตัวที่สามเมื่อน้ำลงไปนาเต็มแล้ว เราปิดบอลวาล์วหนึ่งบอลวาล์วสองเปิดบอลวาล์วที่สามเพื่อเอาน้ำวิ่งไปที่สระอีกลูกหนึ่งไกลๆ ประมาณเกือบเกือบร้อยสองร้อยเมตรนะครับ เพื่อเก็บน้ำอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวจะพาไปดูปลายน้ำว่าเป็นอย่างไรครับ หลังจากน้ำมาจากสระแล้วสังเกตว่าจะมีอากาศขึ้นมานะครับ อากาศก็มาจากแรงกระแทกของน้ำนะครับผสมกับอากาศ เสร็จแล้วน้ำตรงนี้คือน้ำปุ๋ย เวลาเราปล่อยน้ำลงนา มันจะวิ่งไปในคลองนี่นะครับ เราเอากระสอบทรายเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาเอา และก็นี่ก็เหมือนกับน้ำปุ๋ย เวลาเราเอาน้ำลงนาเอาปุ๋ยผสมกันไปพร้อมกันทีเดียวเลย ไม่ต้องทำการแบกปุ๋ยให้เจ็บหลังนะครับ เป็นนวัตกรรมใหม่ของการทำนาที่สวนสอชลักครับ ทีนี้นะครับหลังจากเราสูบน้ำมาจากแหล่งน้ำแล้วแล้วเอาไปไว้ที่สระ นะครับจากสระเราเลี้ยงปลาด้วยนะ น้ำขี้ปลาต่างๆที่มันอยู่ในนั่นนะครับมันโดนแดดโดนอะไรด้วย ดูดขึ้นมานะครับขึ้นแท้ง ขึ้นแท้งของเราแท้งนี่สูงที่แปดเมตร นะครับ ขึ้นที่ท่อ อ่าปกติก็คือที่ท่อนิ้วครึ่งของเรานี่แหละ แล้วแต่ว่าท่อลงเนี่ยผมใช้ท่อลงที่ระดับแปดนิ้ว แล้วก็ใส่แอร์แวร์ลงตามแต่ละจุดนะครับโดยเฉพาะจุดแรกนะครับสูงสี่เมตร จุดสองสูงสองเมตรสังเกตว่าตรงปลายท่อ มันจะนูนขึ้นนะครับลมมันอัดไปมหาศาลมาก นะครับเพื่อ เพิ่มแรงดันให้กับสปริงเกอร์ของเราทุกๆตัว ตรงนี้จะมีสปริงเกอร์หลายร้อยตัวครับ แต่ละหัวเราก็จะใส่ แอร์แวร์ เพื่อ control แรงดันอากาศของแต่ละแถวด้วยนะครับแล้วก็ใส่ ball valve ทุกหัวด้วยเพื่อ รองรับเวลามันแตกมันเสีย เราก็ปิดหัวก็สามารถซ่อมได้ง่ายๆไม่ต้องไปปิดตัวใหญ่เลยครับสามารถทำได้ทีละแถวได้เลยตรงนี้เราปลูกเป็น สวนผสม ไล่มาตั้งแต่มังคุดนะครับน้อยนาลำไยอะไรล่ะอินทผลัมทุเรียน มะละกอลิ้นจี่ นะครับอยู่เยอะประมาณหลายสิบชนิดครับผมก็จำบ่ได้คือการเพราะมันเยอะเหมือนกันนะแต่ว่าต้องเข้าใจว่าปลูกเยอะๆอะไรตายแล้วก็เปลี่ยนใหม่ นะครับถ้าจังหวะต้นอะไรที่มันขายดีแล้วก็เอาอันนั้นไปขายซะไม่ได้ไปปลูกอย่างเช่นอ่ะลิ้นจี่อย่างเดียวทุเรียนอย่างเดียว ถ้าเป็นอย่างนั้นโอกาสที่จะรวยก็มีสูงโอกาสที่จะเจ๊งก็มีสูงเหมือนกันผมก็เลยเลือกที่จะปลูกหลายๆอย่างรวมกันไม่มีอะไรเลยจริงๆเราจึงสามารถเก็บมะละกอขายได้โลละสิบบาทส่วนคันนาของเรานะครับผมให้ชื่อมันว่าคันนาทองคำ นะครับคันนาทองคำนี่ก็คือเป็นการปลูกไม้ยืนต้นเช่นไม้ยางครับมะพร้าวน้ำหอม กล้วยนะครับลิ้นจี่อะโวคาโด ปลูกผสมกันไปเลยนะครับแต่ถ้าเป็นฝั่งนู้นผมเป็นมะพร้าวแก่ นะครับผสมผสานกันไปในอนาคตถ้ามันโตขึ้นมันก็จะเป็นร่ม เป็นร่มให้กับไอ้ ลำคลองของเราด้วยนะครับปลาก็จะอยู่ในนั่นนะส่วนหญ้าก็เป็นหญ้าลูซี่ หว่านทิ้งไป พอมันโตขึ้นเราก็เกี่ยวให้ควายของเรา ครับนานี่ก็คือหน้า อ่าเป็นนาหว่าน จะเราทำสองอย่างทั้งนาหว่านและนาดำ เพื่อให้คนมาดูงานแล้วรู้สึกว่าหว่านเป็นยังไง ดำเป็นยังไงข้าวตรงนี้คือข้าวกขสี่สิบสามน้ำตาลต่ำผมทำนาด้วยกันสองอย่าง ฝั่งขวาคือการดำ ดำนาเราดำนาข้าวไรเบอรี่นะครับส่วนฝั่งซ้ายเราใช้การหว่าน ทำให้เกษตรกรที่สนใจมาดูให้เปรียบเทียบเองด้วยตา ไม่ต้องถามกันว่าจะเอาแบบไหนจะดำหรือจะหว่านนะครับฝั่งซ้ายคือข้าวกขสี่สิบสามน้ำตาลต่ำนะครับสำหรับคนที่ ต้องการสาย healthy รักสุขภาพฝั่งขวาคือข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ ก็ไปแปรรูปได้หลายๆอย่างเหมือนกันนะครับโดยแบ่งออกเป็นสองส่วน แล้วก็ตรงสะพานตรงกลางเอาไว้ให้เดินดูเลย ถ่ายรูปได้ด้วยนะครับสำหรับแปลงนาของเราทำไปนี่อยู่ ประมาณเก้าแปลงนะครับ ทำได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นข้าวกขหก ข้าวกขสิบห้านะครับกขสิบสามไรเบอร์รี่นะครับแม้กระทั่งข้าวอีจันและก็ข้าวน้ำนมงัว เราก็ทำ ส่วนข้าวตัวนั้นเราเอาไว้ไปทำในการทำข้าวเม่าขาย นะครับข้าวสันปะตองกับข้าวอีจันนี่จะหอม อร่อยมากแต่ว่ามันทำได้แต่น้อยเพราะว่า เราทำในช่วงของการทำนาปลังทำข้าวเม่าขายให้กับ ผู้ที่สนใจนะครับสาย healthy นะครับผมส่วนการจัดการระบบน้ำนะครับอย่างเมื่อกี้นี้ที่ผมพาท่านดูน้ำที่มาจาก การดูดด้วยโซลาร์เซลล์ผ่านคลองนะครับเราจะมีคลองส่วนตัวก็คือก่ออิฐบล็อกขึ้นมานะครับเราจะเอากระสอบทรายไปตันไว้ นะครับทิศทางของน้ำเราตันฝั่งขวาให้น้ำออกซ้ายตันฝั่งซ้ายให้น้ำออกขวาเมื่อน้ำมันมาถึงแปลงนี้นะครับ แปลงนี้ผมอ่าผมผมเรียกมันว่าแปลงที่สี่เมื่อเต็มแปลงที่สี่แปลงหน้าคือแปลงที่ห้า แปลงที่สี่ไปแปลงที่ห้าเราจะทำไส้ไก่นะครับก็แค่ดึงท่อ พี วี ซี ออกมาน้ำจากที่สูงก็จะไหลไปที่ต่ำอัตโนมัติเหมือนกันครับฉะนั้นแล้วในเวลาเราเกี่ยวเหมือนกัน เราจะเกี่ยวแปลงนี้แล้วก็ปล่อยน้ำไปแปลงโน้นก่อนแล้วค่อยไปเกี่ยวแปลงโน้นเป็นแปลงสุดท้ายทีนี้ถ้าฝั่งโน้น แปลงที่หนึ่ง แปลงที่สอง นะครับเหมือนกันน้ำจะออกจากคลองวิ่งไปแปลงที่หนึ่งเมื่อเต็มแปลงที่หนึ่งแล้วก็ปล่อยไปแปลงที่สอง เมื่อแปลงที่สองเต็มเชื่อมต่อมาที่แปลงที่ ห้าอีกหนึ่งแปลง นะครับสังเกตว่าระบบน้ำจะหมุนเวียนทั่วหมดเลยต่อมาระบบปุ๋ยนะครับเราจะมีท่อใหญ่ขนาดสามนิ้วสี่นิ้วนะครับดูดมาจากขี้ควายที่คอก ก็คือควายขี้เสร็จ ปุ๋ยขี้ควายจะวิ่งมานาอัตโนมัติเดี๋ยวจะพาไปดูครับนี่จะเป็นการบริหารจัดการขี้ควายนะครับก็คือปุ๋ยคอก ของเราก็คือเราจะเลี้ยงควายไว้ที่สูงแล้วก็เทพื้นปูนนะครับ จากนั้นเวลามันขี้อะไรปุ๊บเราก็ทำความสะอาด นะครับทำความสะอาดมัน นะน้ำต่างๆก็จะลงไปที่บ่อก็คือไปที่ท่อที่เราทำไว้ ท่อขนาดแปดนิ้ว นี่นะครับท่อตัวนี้ ให้ดูการให้น้ำ และก็ให้ปุ๋ย นะครับปุ๋ยคือปุ๋ยขี้ควาย ว่าเวลาให้นี่มันง่าย ตรงไหนสะดวกตรงไหนแล้วก็ประหยัดตรงไหนบ้างนะครับเริ่มต้นเลยผมจะให้ท่านดูตรงคอกควายนะครับที่นู่นที่เราทำการล้างคอกควายเมื่อกี้นี้นะครับ เราล้างเสร็จปุ๊บน้ำที่เราล้างเสร็จปุ๊บนะมันจะไหลลงตามท่อแล้วมารวมกันอยู่ตรงหนอง หนองนี่คือหนองที่เอาไว้ให้ควายนอน ภาษาอีสานเรียกบวกควายนะครับ พอนอนเสร็จปุ๊บเนี่ยมันนอนไม่ธรรมดา มันก็กิ้งเกือกขี้ไปด้วย มันคือปุ๋ยอินทรีย์ จากนั้นนะครับ เราต้องการจะเอาปุ๋ยลงนานะครับ เราขุดหลุมวางท่อลงไปครับ วางท่อลงไปแล้วเอียงสักสามสิบองศา แล้วหลังจากนั้นผมก็จะเอาท่อหกนิ้วตั้ง เพื่อเป็นที่เปิดปิดปุ๋ยของผมครับ ก็แค่ดึงท่อนี้ขึ้นมาเฉยๆ ขี้ควายก็จะไหลลงนา อัตโนมัตินะครับ เอาตามที่เราพอใจเลยว่าเราต้องการขนาดไหนนะครับ ถ้าเราพอแล้ว เวลาเราปิดสังเกตนะครับ ท่อกับท่อเก่าๆนะ เราทำท่อวอร์มขึ้นมาแล้วก็เอาส่วนไว้เหมือนเดิมจบครับ แล้วทีนี้ในแปลงนาเราเลี้ยงปลา ไม่ว่าจะเป็นปลาดุกปลาหมอปลาทั่วๆไปเป็นปลาบ้านเรา มันก็หากินตามธรรมชาติ ก่อนจะเก็บเกี่ยวเราก็เกี่ยว แล้วก็เก็บปลาก่อนด้วยการขุดหลุมแล้วก็เอาไหมาวาง เกลี่ยปลายไหให้มันเสมอกันกับน้ำ แล้วก็ไม่เกินครึ่งคืนนะครับ ปลาเต็มไหจูลู่เลยแหละครับ อันนี้คือการกินปลาแบบชาวบ้านเราธรรมดาเนาะ ต่อมาครับเป็นการบริหารจัดการน้ำกับปุ๋ยรวมกันเลยทีเดียว ก็คืออ่าสังเกตว่าถ้าจะเห็นเครื่องสูบน้ำของผมครับ เครื่องสูบน้ำธรรมดาเรานี่แหละนะครับ แล้วก็จะมีถังแก๊สนะครับ หลังจากเรานึ่งข้าวนึ่งปลาทำกับข้าวเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถเอามาใช้แทนเชื้อเพลิงก็คือน้ำมันเบนซินได้เลยนะครับ เจาะรูนะครับ ตรงท่อไอดียัดเข้าไปนะครับ แล้วก็เปิดวาล์วเบาๆ จากนั้นก็สตาร์ทเครื่องนะครับ จะทำการดูดน้ำขี้ควายนะครับ ผ่านแอร์แวร์หนึ่งตัว วิ่งเข้าท่อเมน แล้ววิ่งส่งตรงต่อไปหาทั้งแปลงนา หาทั้งสปริงเกอร์ เราต้องการให้ผ่านสปริงเกอร์เราก็ปิดท่อที่ไปแปลงนา เราต้องการให้ไปแปลงนาก็ปิดสปริงเกอร์ ทีนี้ปุ๊บถ้าเราเปิดไปนี่นะมันสามารถใช้งานได้สามวันสองคืน เปิดแบบเบาๆนะครับ ไม่ต้องไปเร่งมันมาก เพราะว่ามันทำงานของมันปกติอยู่แล้ว โดยไม่ต้องไปดับเครื่องเลยก็ได้ แต่ถ้าหากว่าท่านเปิดแบบแรงๆก็อย่างมากก็ประมาณสองวันหนึ่งคืนก็ถือว่ารู้แล้ว แต่ว่าอย่างน้อยมันประหยัดได้ประมาณ สามถึงสี่ เท่า แน่นอนครับสำหรับการใช้แก๊ส แอล พี จี ท่านใดสนใจนะครับ สามารถให้ทางเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัดนครพนมพามาดูงานได้ทุกเวลาครับผม
ครับ สวนส.ชัยรัตน์ฟาร์มนะครับ เป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับการจัดการน้ำในระบบไร่นาสวนผสมและก็เกษตรผสมผสานได้อย่างครบวงจรนะครับ สามารถจัดการทั้งในไร่นาและก็ในระบบพืชสวนนะครับ ได้อย่างคุ้มค่าและก็มีประสิทธิภาพนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านได้มาดูเป็นตัวอย่าง สามารถดูได้ นะครับ ทั้งมีทุนน้อยแล้วก็ท่านที่มีทุนมากก็ดูได้ทุกระบบนะครับ สามารถ ติดต่อได้ที่ส.ชัยรัตน์ฟาร์มหรือสำนักงานเกษตรอำเภอนาว่าของเราหรือสำนักงานเกษตรจังหวัดนครพนมนะครับ
นะครับอันดับแรกเลยคือ ลดต้นทุน เพิ่มพูนผลผลิต ชีวิตมีความสุขนะครับ และก็ โดยเฉพาะการทำเกษตรนี้เป็นสิ่งที่คนรวยหาไม่ได้ นะครับโอเคละการทำนั้นอาจจะมีบางคนที่กำลังแข็ง พอมีทุนทรัพย์อยู่บ้างก็จะไปได้เร็ว แต่ใครที่กำลังอ่อนทุนทรัพย์น้อยเราก็มีสิ่งที่ให้ดู นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ แอล พี จี ระบบโซลาร์เซลล์ชุดเล็ก ไปจนถึงระบบชุดใหญ่แต่ถ้าใครไม่มีเลยท่อประปาตัวเดียวสามารถขุดแล้ววางท่อวางท่อใส่ไส้ไก่ นะครับได้เลยทีนี้ถ้าใครสนใจ อยากจะเข้ามาดูนะครับก็ขอเชิญชวน นะครับพี่น้องประชาชนเราโดยเฉพาะคนบ้านเราเองคนบ้านเฮานะครับคนนครพนม นะอยากให้มาดู โดยการผ่านทางเกษตรจังหวัดก็ดีเกษตรอำเภอนาว่าก็ดีนะครับพี่วิชาครับคำมงคล พี่ชายของผมเองนะครับท่านใจดีมากนะครับเป็นผู้ใหญ่ที่ใจดีมีความเมตตาสูงให้ท่านพามาได้เลยนะครับหรือไม่ถ้ามาไม่เป็นจริงๆถ้าวิ่งมาแล้วไม่อยากจะไปสำนักงานเกษตรก็ไปที่อบต อบตนางัวของเราหรือว่าไปหาผู้ใหญ่บ้านหมู่สามหมู่สี่ตำบลนางัวทุกท่านยินดีพามาที่สวนส.ชัยรัตน์ฟาร์มนะครับสุขใดในเล่าจะเท่าล้วงกระเป๋าเข้าไปแล้วเจอตังเต็มกระเป๋าตัวเองนะครับสวัสดีครับ